สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะこんにちはสวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon thank you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะตอนนี้กานิกาก็อยู่ในออฟฟิศนะคะก็มาทำงานนะคะก็เป็นลูกจ้างเขาค่ะรับจ้างรายวันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เก็บพันธุ์shinano gold พันธุ์สีทองที่ก็เป็นลูกสีเหลืองนะคะไม่ต้อง list ใบนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ก็แปลว่าโอโตนานะคะภาษาญี่ปุ่นค่ะแล้วก็เป็นโทชิโยริก็คือคนมีอายุคือเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวเขาตอนที่เขาเป็นโทชิโยริเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าเขาบางลูกก็ยังไม่สีเหลืองทองเข้มจัดนะคะเขายังสีนวลๆอยู่นะคะแต่ถ้าเขาแก่จัดนะประมาณวันที่20ไปแล้วหรือใกล้ๆสิ้นเดือนเขาจะแก่จัดสีเหลืองทองสวยกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาทำการ คัดลูกนะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แต่เราจะรวบรัดนะคะเพราะว่างานมันเร่งนะคะเพราะว่าไม่มีใครนะคะเมื่อเช้าก็ไปเก็บมาฝนตกลูกยังเปียกอยู่เลยนะลังที่2ตรงนั้นนะคะตรงริมแล้วเราก็จะมาดูนะคะจริงๆแล้วมันต้อง มีหลายลังแต่เราจะทำย่อๆงานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชมเลยค่ะพันธุ์นี้ก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะแล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะ กันก็จะมา คัดลูกนะคะที่มันเป็น เกรด A คือลูกผิวพรรณดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แต่ถ้ามันมีตำหนิมีอะไรพันธุ์นี้มันจะมองเห็นง่ายนะคะตำหนิก็คือเป็นเกรด B นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนอนกินนิดนึงหรือมันนกกาจิกนิดนึงเราก็ไปลงรังน้ำจูจูสึนะคะคือน้ำปั่นผลไม้นะคะแต่ถ้ามันแย่มากเราจะใส่รังข้างหน้าที่เห็นคือเป็นรังแยมนะคะคอนเทนเนอร์อันนี้รังแยมนะคะ อันนี้มันตอนที่เก็บตอนแรกอะมันไม่ได้เปียกฝนหรอกเดี๋ยวกันจะโชว์รังเปียกฝนให้ดูว่าวันนี้ไปทำงานนี่ เปียกแบบนี้เลยนี่ นี่แหละค่ะ นี่แหละ เปียกฝน เปียกฝนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ผ้าแห้งเช็ดนะคะเดี๋ยวเราจะแยกไว้ แล้วมันจะทำงานได้ง่ายหน่อยนึงประมาณนี้ ถามว่าหนักไหมหนักนะคะแล้วก็เลื่อนลังไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ลังหนึ่งก็ตกประมาณรวมทั้งลังด้วยนะคะก็ตกประมาณ18 โลถึง20 โลนะคะอยู่ที่เราอยู่ที่ลูกด้วยแต่ส่วนมาก มันก็จะหนักประมาณไม่เกิน20 โลหรือ20 โลเศษๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะอันนี้หนอนมันเดินกินนะคะพี่อันนี้เราก็จะไปลงลังน้ำจูจูสึเราก็จะใส่ในลังสีเหลืองคอนเทนเนอร์เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราไม่รองกระดาษหนังสือพิมพ์เวลามันสุกจัดมันก็ ตรงนี้กงกีบมันมี5อันนะคะ เวลามันสุกจัดมันก็จะแตกแบบนี้เลยนะคะ พอแตกเสร็จมันก็จะค่อยๆลั่นเปี้ยลั่นเปี้ยผ่าครึ่งไปในตัวเลย อ้าปาก อ้าปาก แบบยิ้มแย้มแจ่มใส แต่กันก็ อันนี้เราก็จะมาลงลังเหลือง คือลังเหลืองลังส้มก็น้ำหนักเท่ากัน ใช้ได้เหมือนกันแต่ลังมันต่างสีไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าลังอ่ะ เวลาไปซื้อมันไม่มีสีเดียวกันในทีเดียว อันนี้เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อ้าว อันนี้ซาโจ้สวนองุ่นมา นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะมาลงน้ำจูจูสือนะคะ และอันนู้นที่เป็นลังสีเทาก็จะเป็นแยมนะคะ ขายคนละราคาและคนละเกรดนะคะ จะไม่ลองหนังสือพิมพ์เราจะเอาไว้แบบนั้นนะคะ คือรู้กันว่าอันนั้นลังสีน้ำตาลคือลังสีเทาค่ะ สีเทาคือลังแยมนะคะ ลังที่เป็นสีเหลืองที่ใส่ลูกโดดเด่นเห็นอยู่ลูกเดียวคือน้ำจูจูสือแต่เราไม่ลองหนังสือพิมพ์นะคะ ถ้าเราลองหนังสือพิมพ์คือผลไม้ที่เรากำลังเก็บจากต้นแล้วเรากำลังคัดเขาเนี่ยแหละค่ะ มันยังสีเหลืองไม่สวยเลยเป็นบางลูกนะคะ แต่รสชาติโอเคนะคะ ลูกค้าเขาสั่งให้เก็บ เราก็ต้องเก็บเราไม่อยากเก็บให้ แต่ว่าเขาบอกไม่เป็นไรเราก็เก็บให้ ที่สวนจะปลอดสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษ เช่นเนี่ยเราก็มาดูลูกแบบนี้ จริงๆต้องใส่ถุงมือนะคะ แต่กานิการีบๆค่ะ ไม่ได้ใส่ แต่ว่าเราก็ต้องตัดเล็บให้สั้นด้วยนะคะ อย่างเศษอย่างนี้นะคะ เขาเรียกขั้วมันนะคะ เรียกว่าชิคุนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าเราตัดลงไปในรังอ่ะ เราเห็นเราก็ต้องรีบเอาออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่ลูกแอปเปิลลงไปในรังอ่ะ ไอเนี้ยมันจะทิ่มเหมือน มันทิ่มเป็นรูก็จะกลายเป็นเกรด B ไป อันนี้เป็นเกรด A นะคะ มันก็แข็งเหมือนไม้ขีดนะคะ เนี่ยก็เราก็เช็ดดูเอาเข้าๆง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาแยกไซส์ที่หลัง อันนี้เราเอารวมไปเลยนะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ตอนนี้งานมันยุ่งมาก เราก็ อันนี้เรามาคัดอีกทีนะคะ ท่านประธานก็คัดมาแล้ว แต่เราก็ต้องมาดูอีกทีนึงก่อนที่จะลงหลุม ลงไปเอาลงแพ็กเกจนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็มาดูอีกที ก็โอเคมันก็โอเค 80% ที่เขาคัดมา แต่กันอ่ะก็ต้องมาดูอีกทีนึง เพราะท่านประธานมันก็ไอ้นี่เหมือนกันแหละ คนมีอายุเนาะ อย่างเงี้ยเราก็ไปลงลังแยมนะคะ หรือลังน้ำจูจูสือได้ค่ะ คือคัดในสวนนะไม่ใช่ว่าจะเป๊ะ หรือคัดอะไรนี้ก็ไม่ใช่จะเป๊ะ มันมองไม่เห็นเสมอไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็เป็นเกรด B นะคะ มันแตกปลีของมันออกมาเองนะคะ เราก็จะไปไว้ในลังเกรด B เราก็ลองสือพิมพ์ไว้ มันอยู่ข้างหลังกันนะ เดี๋ยวกันจะเอามาไว้ข้างหลังกันนะคะ ที่มันแคบหน่อย เพราะว่าตอนนี้ทำงานอยู่ข้างใน เพราะว่าฝนมันตกนะคะ จริงๆแล้วอาจจะเอาไปลงไว้หลังบ้านนะคะ แต่นี่มาลงไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็ไปลงเกรด B ลูกค้าก็จะสั่งของมีอันนี้เขาเรียกว่าของมีตำหนิเกรด B อันนี้เราเก็บแรงๆ ตอนที่มันอยู่บนต้นอ่ะ เราเก็บแรงๆ ถ้าเราเก็บแรงๆอ่ะ มันก็จะช้ำเป็นรอยนิ้วมือ ตอนเราเก็บมันจะมองไม่เห็นนะคะพอสักพักเนี่ยจะมองเห็นนะคะ เวลาเราเก็บลูกเงี้ยเรากดใช้น้ำหนักกดลงไปอย่างเงี้ย ทีนี้มันไม่เห็นหรอกตอนเก็บนะคะ แต่ตอนสักพักนึงอ่ะสักครึ่งวันหรือเว้นไว้วันนึงเงี้ย มันจะเห็นยิ่งเว้นไว้ถึงพรุ่งนี้มันจะเห็นรอยช้ำจะใหญ่มันก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปลงน้ำจูจูสือเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือไปลงเป็นของมีตำหนิก็ได้ แต่ว่ามันช้ำอ่ะทีนี้พอจะลูกค้าเราจะสั่ง นี่มันก็จะเป็นแผลใหญ่แผลใหญ่มันก็จะเน่าเลย เราก็ไปลงน้ำจูจูสือ แต่น้ำจูจูเสือถ้าลูกค้าตามบ้านสั่งอ่ะลูกเล็กลูกน้อยยังไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะไปคัดเป็นแยมส่งตามบ้านอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยของมีตำหนิ มันยัง สีมันยังไม่จัดพี่ อย่างเงี้ยสียังไม่จัดเรารู้แล้ว เราก็ไปลงน้ำจูจูสือไป อันนี้สีโอเคก็ไม่เป็นไรก็ต้องดูด้วยเนาะก็จะเก็บล้างต้นนะส่วนมากนะคะ แต่ที่เมื่อเช้า Kannika ไปเก็บอ่ะ ที่เก็บไม่ได้เก็บหมดล้างต้นก็เพราะว่ามันยังเคี้ยวอื้ออยู่อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ เนี่ย แต่เนี่ยถามว่าสวยไหมนี่เป็นเกรด A เลยนะพี่ แต่ว่าถามว่าสวยไหมเนี่ยตูดมันก็จะเริ่มบานแต่มันยังบานไม่เต็มที่นะคะ มันมีกีบอยู่5กีบนะคะ1 2 3 4 5ตรงนี้นะคะ เนี่ยนี่แหละค่ะ สุกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่จัดนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำแต่งตกแต่งให้มันสวยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเกรด A นะคะ Apple Name Shinano Gold นะคะ นี่แหละค่ะ สีเหลืองทานได้แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องปล่อยไว้อีกสักประมาณอาทิตย์กว่า หรือ10วันนะคะ มันจะเหลืองทองมากกว่านี้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบว่าสีแดงแอปเปิลมันต้องเป็นสีเหลืองมีสีแดงจุดไม่เพราะว่าเนี่ยมันเป็นโรคนะคะ กันก็จะไปลงไว้เป็นเกรด B นะคะ อันนี้เราไม่ลงเป็นเกรด A นะคะ พันธุ์เนี้ย มันเป็นสีเหลืองทองมันสีเหลืองนะคะ ถ้ามันมีจุดด่างดำอะไรเราไม่เอาจะเป็นเกรด B เป็นของมีตำหนินะคะ แต่ถ้าเป็นพันธุ์สีแดงต่างๆอ่ะเราก็เอาลงได้ เพราะว่าลูกค้าเขาก็มองเห็นมองไม่เห็นบ้างถึงเห็นมันก็เอ๊ะมันแดงๆมันเป็นจุดแค่นี้เขาก็คิดว่ามันเป็นผิวสีแดงไม่ใช่นะคะ มันเป็นโรคของเขาแต่ถามว่ากินได้ไหมก็ได้นั่นแหละ แล้วอย่างเงี้ยเรากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย เห็นว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ เนี่ยหนอนมันชัยอันนี้ก็ไปลงเป็นน้ำจูจูสือนะคะ น้ำจูจูสือก็คือน้ำปั่นผลไม้นะคะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you you so much my friend ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีความรู้อะไรก็แนะนำ Kannika ได้นะคะแต่ละคน ก็ทำงานเหมือนๆกันคล้ายๆกันทำสวน หรือเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน ใครมีอะไรแนะนำได้นะคะ ไม่โกรธนะคะ แต่กันก็ทำอย่างนี้มานะคะ10 กว่าปี ก็อยู่แบบนี้นะคะ นี่ชื่อว่าพันธุ์ชินาโนโกรุโด Apple Name Shinano Gold เขาจะมีผิวพรรณสีเหลืองนะคะ อันนี้โอเคเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือ ไซส์ M อยู่นะคะระหว่างกึ่งไซส์ M ไซส์ L นะคะ รูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้ ก้นเขาจะไม่เหมือนใครนะคะ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก้นเขาจะนับได้เลยเนี่ยเขาจะมีอะไรยื่นๆออกมามีหน่อออกมานะคะ แล้วหัวก็จะไม่เหมือนใครนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ พูดถึงตามสายพันธุ์นะคะ เนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้ เรามองว่าโอเคแล้วพี่นี่มันเป็นรอยนิ้วมือรอยช้ำหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปใส่ลงไปในเกรด A ก่อนเนี่ยเป็นรอยนิ้วมือรอยช้ำต้องเป็นเกรด B นะคะ แต่เราก็ลองใส่ไปเกรด A ก่อนเดี๋ยวถ้าตอนเราแพ็คเราจะแพ็คลงในหลุมนะคะ ตามไซส์ของเขาเราดูซิว่าแผลเขาจะมองชัดกว่านี้ไหมช้ำกว่านี้ไหมคะ นี่แหละมันก็เป็นรอยช้ำขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ Thank you you so much my friend bye bye Apple name Shinano Gold นะคะ